I've been looking for a way to bring you back to life. And if I could find a way, then I would bring you back tonight. I'd make you look, I'd make you
ดี
เอาแบบหาเลยอะ
เออ
เอาหาเลยได้
เอา เย่สองแม่ถ้าได้สองบอกในคนละบอก
พี่มอสมันวิ่งมาหาใกล้ๆผมพี่
เฮ้ยมันกลับมาแล้ว กลับมาแล้วมันกลับมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปอีกแล้ว
เดี๋ยวกูไปวิ่งรอให้ก็ได้มา
หลังปั๊มกู้ตู้มายังวะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูฮะเดี๋ยววิ่งรอให้
ขึ้นมาดิวะอีดอก
รอสองบอกเลยยิ่งดีล็อกดีเดียวล็อกหลบดิจิตอลใครชวนตีกู
เฮ้ย มัน ผม พี่มอสมันมีตัวโคบแล้วพี่มันเพื่อน
เออเดี๋ยวมันก็
ตัวโคบมาแล้วโอ๊ตตัวโคบมาแล้ว
เล่นไอ้สัส
ไม่
รอแป๊บนึง
มันครบกันสอง
เดี๋ยว
คือ
คนอยู่แล้ว
กูไปวิ่ง
ช่วยโอ๊ตเลยนะเว้ยเหนียวให้โอ๊ตมันยิงปุ๊บมึงรีบวิ่งขึ้นตัวเลย
โอเคพี่ผมลุกเลยอะผมลุกเลยอะ
เดี๋ยวกูวิ่งโง่ๆก็ได้มา
มึงยิงตายแล้วเดี๋ยวกูดูดไม่รู้จะดูดถึงว่าไอ้เหี้ย
ขึ้นไปแล้ว แอมไมว่ะตอนนี้ใช้แอมไมอยู่ เฮ้ยมันวิ่งหาโอ๊ตเฮ้ยมันไม่เห็นโอ๊ตไม่เห็นว่าไอ้เหี้ยกลับไปแล้ว
เออมันยัง
พอละมึงเลิกละเทอมเนี้ย
M1 วะมันเปลี่ยน โอ้แอมไมว่ะ
เสียงไมค์ใครค้าง
มันสร้างบังเกอร์เพิ่ม
เออพี่มันหูดัง
เออตังมาเกิดเพิ่มไปสัตว์
มันดีๆอ่ะเว้ย
เย็นนิวลองนี่สายฟาร์มอ่ะ
ไม่เห็น มันตั้งปิดกูแล้วกูดูมึงไม่ได้
เฮียนิวตั้งเราสีเต็มเลยเฮีย อยู่บนหัวกูเลยเนี่ยไอ้สัตว์ ทะลุขึ้นไปยิงได้นี่เรียบร้อย
คือแล้วโอ๊ตนอนยิงมันตายได้เลยมันเปลี่ยนปืนกระตุกตัวมันกระตุกว่ะเหมือนแบบปุ๊บเอาของเอาตัว <laughs> วิ่งทันแม็ก M1
แม็กซ์ไนหรือเปล่า
ใช่ป่ะแท็ก
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย VS
ไอโอ๊ตยิง
พวกแตกพวกแตก <laughs> กูนอนดิดแล้ว
เอาเหี้ย
กูดิดแล้วกูดิดแล้ว
เรียบร้อย
ไอ้สัตว์
เรียบร้อย
ให้อะไรพี่ไหม
เรียบร้อย
เหลือแตก
ให้อะไรพี่ไหมที่ล่อให้อ่ะ
<laughs>
ให้ไหม ฮัลโหล
มา กูต้องแบ่งเละเลย
ขอความเห็นใจหน่อยครับ
สัตว์